สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับ มารีวิวในส่วนของ Benz นะฮะ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะฮะ มาใส่จอตรงรุ่นนะฮะ แบบจอตรงรุ่นแบบนี้เลยนะฮะ ระบบเดิมใช้ได้ทั้งหมดเลยนะฮะนี่นะฮะ แล้วเราก็สามารถเข้าในส่วนของระบบ ของ เอ ยู เอ็กซ์ รถนะฮะ แล้วก็ลิงก์มาในส่วนของระบบ Android นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ แล้วก็เข้าในส่วนของจอ Android ได้นะฮะ สามารถใช้ในส่วนของแอป YouTube Netflix ที วี ออนไลน์ได้นะฮะ สเปคเป็นตัวท็อปเลยนะครับ แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวเร็วสุดนะตอนนี้เลยนะฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็มาดูในส่วนของระบบ สามารถฟังเพลงได้นะฮะ แล้วก็สามารถเดี๋ยวเชื่อมอินเทอร์เน็ตให้ดูนะฮะเนี่ยฮะ กด Wi-Fi นะฮะ แล้วเขาก็จะสามารถเชื่อมกับอินเทอร์เน็ต ได้ทันทีเลยนะครับผมนี่นะฮะ นี่ฮะเราก็สามารถเล่นเพลงนะฮะ ฟังเพลงได้เลยนะฮะแบบนี้ นะเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยได้นะฮะตรงนี้ หรือถ้าเกิดลูกค้าอยากดูหนังนะฮะเสียบ ยู เอส บี นะฮะก็ดูเล่นไฟเพลงไฟหนังได้เลย ถ้าเรามีไฟเพลงไฟหนังในนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเข้าแอปต่างๆนะฮะก็จะมีในส่วนของตัว YouTube Netflix ที วี ออนไลน์นะครับ ลูกค้าสามารถลงเพิ่มได้เลยนะครับเนี่ยฮะโหลดให้ดูนะฮะ สามารถเข้า Play Store นะฮะโหลดได้เลยนะครับ นี่นะครับ สามารถติดตั้งได้เลย นะฮะแล้วก็ Disney Hotstar อะไรได้หมดเลยนะครับ YouTube นะฮะนี่นะครับ เข้า YouTube ตรงนี้นะฮะอัปเดตได้นะครับ ดูหนังได้นะฮะแล้วก็ ตัวนี้เป็นจอตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้กล้องกล้องเดิมได้นะใส่เกียร์ถอยนะฮะ ระบบกล้องเดิมทำงานปกติเลยนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าได้ใส่ในส่วนของกล้อง กล้องหน้าหลังเพิ่มด้วยนะครับ ตัวนี้มีในส่วนของตัว ดูออนไลน์ได้ใส่ซิมดูออนไลน์ได้ครับมีกล้องหน้ากล้องหลังจากประเทศเกาหลีนะครับ ผมเนี่ยแล้วก็สามารถดูในส่วนของทีวีออนไลน์ได้เลยนะครับผม ตัวนี้ดูทีวีออนไลน์ได้นะฮะ สำหรับ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ
เพราะว่าลงแอปลงอะไรด้วย
ได้ครับ นี่ฮะสามารถ เข้าในทดลองฟรีตรงนี้นะฮะ แล้วก็สามารถดูช่อง สามห้าเจ็ดเก้า อะไรได้หมดเลย แบบนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ โอเคใครใช้ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด สามารถมาใช้จอตรงรุ่นตัวนี้ได้ครับผมวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ